เมนูกับข้าวเจ๊านี้ของเฮาจะเป็นผัดบะเขือใส่บะฮอย
อันที่ซอยอยู่นี่ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าบะฮอย
แต่ถ้าเป็นภาคกลางเปิ้นก็จะฮ้องว่ามะระขี้นกอีกอหา แล้ววันนี้เฮาก็จะเอามาผัดใส่กับมะเขือยาว บางตี้เปิ้นก็จะใส่บะถั่วฝักยาวตวย แต่วันนี้เฮาบ่ได้ใส่ แล้วเฮาก็เอาบะฮอยบะเขือมาซอยละไว้ก่อน แล้วก็เอาพริกแด้กับหอมขาวมาซอย ถ้าไผสะดวกตำจะตำเอาก็ได้นะ แล้ววันนี้เฮาจะใส่หมูสามจั้น ตะคืนที่นี่ฝนตกแฮงขนาด ตี้อื่นตกกันก่อเจ้า เจ๊านี่ก็เลยอากาศเย็นสบาย เตรียมเครื่องอะหยังเสร็จแล้วเฮาก็ไปตั้งกระทะ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาพริกกับหอมลงไปผัดเหียก่อน พริกกับหอมมันเหลืองแล้วก็เอาหมูสามจั้นลงไป บะเขือบะฮอยนี่ถ้าบ่อยากกินผัดเอามายำก็ลำนะ ผัดหมูสามจั้นกับพริกให้มันหอมแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเติมซอสฝาเขียวลงไป ซอสนี่มันจะทำให้เมนูผัดมีกลิ่นหอม แล้วก็เอาบะเขือบะฮอยมาใส่ลงไป แล้วก็กลนไปกลนมา รู้สึกว่าก้นกระทะมันจะแห้งสักหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาน้ำสะอาดเติมลงไป ใส่น้ำลงไปบ่ต้องนักนะ น้อยเดียวก็พอ น้ำนี่มันก็จะช่วยให้ผักของเฮาสุกเร็วแหมหน่อย แล้วเราก็จะมาปรุงรส ใส่ชูรส รสดี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็กลนไปกลนมาแหมสักกำ มะเขือก็เริ่มสุกละ แล้วเราก็มาจิ้มพอรสชาติมันจางเกลือไปน้อย ก็เลยเติมน้ำปลาลงไป เสร็จแล้วเจ้ากับเมนูคั่วบะเขือบะฮอย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม คลิปหน้าปะกันใหม่ สวัสดีเจ้า